ไรคาเงะรุ่นที่3ไรคาเงะที่ได้ชื่อว่ามีร่างกายที่แข็งแกร่งแบบสุดๆ และมีความทนทานต่อการโจมตีด้วยคาถาทุกรูปแบบจนได้ชื่อว่าเป็นโล่สุดแกร่ง ถึงขนาดที่สามารถใช้ร่างกายแบบเพียวๆเข้าต่อสู้กับสัตว์หางได้ และยังสามารถทนต่อคาถาส่งสวรรค์ที่ถ้าคนทั่วไปใช้เนี่ยร่างกายจะแหลกละเอียดเพราะว่ามันเคลื่อนที่เร็วเกินไปได้สบายๆ หรือกระทั่งต่อกรกับศัตรูนับหมื่นถึง3วัน3คืนโดยที่ไม่พัก เรียกได้ว่าร่างกายทรหดถึกทนแบบสุดๆ ส่วนในด้านของการโจมตีเนี่ยก็สามารถปลดปล่อยคุณสมบัติจักระสายฟ้า และรวมจักระไว้ที่ปลายนิ้วและพุ่งทะลวงศัตรูจนเหมือนกับเป็นหอกสุดแกร่งทว่าครั้งหนึ่งในการต่อสู้ระหว่างรุ่นที่ 3 กับ 8 หางเนี่ยรุ่นที่3เนี่ยก็พลาดโดนการโจมตีของตัวเองเข้าที่อกขวา จนเกิดเป็นรอยแผลเป็นขนาดใหญ่เพียงแผลเดียวของเขาส่วนในด้านความเร็วเนี่ยรุ่นที่ 3 ก็ยังสามารถห่อหุ้มตัวเองด้วยจักระและเกิดเป็นอาภรณ์สายฟ้า ซึ่งในโหมดนี้เนี่ยรุ่นที่ 3 ก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเป็นอันดับต้นๆในโลกนินจา นอกจากนี้เนี่ยรุ่นที่ 3 ยังเป็นผู้คิดค้นวิชาสายฟ้าสีดำที่ได้สืบทอดให้กับดารุยว่าที่ไรคาเงะรุ่นที่ 5 โดยหลังจากที่รับตำแหน่งไรคาเงะรุ่นที่3เนี่ยเขาก็ได้ใช้นามว่าเอเช่นเดียวกับไรคาเงะคนอื่นๆในประวัติศาสตร์ของคุโมะงาคุเระ